เขาก็บอกให้สร้างเกณฑ์เดียวกันนะเป็น กฎเกณฑ์อันเดียวกันทั้ง10ประเทศเลยแล้วให้ใช้ได้กันหมด นะทำยังไงจะตกลงกันทำให้ได้แล้วก็ข้อที่4เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกับพวกผู้ประกอบวิชาชีพ ก็คือจะทำยังไงให้มีการยอมรับเรื่องคุณสมบัติของผู้ประกอบวิชาชีพในแต่ละประเทศสมาชิกเอเชียนเนี่ย ให้เข้ากันได้ นะอย่างแรกอย่างของทันตแพทย์เนี่ยจะทำยังไง ให้ไอ้ทันตแพทย์ของประเทศอื่นในเอเชียน10ประเทศเนี่ย มีคุณสมบัติยังไงมีความรู้ยังไงจะเข้ามาประกอบวิชาชีพทันตกรรมหรือของเวชกรรมก็เข้ามาประกอบวิชาชีพเวชกรรมได้เราเรียกอันนั้นว่า MRA หรือ Mutual Recognition Agreement บางคนก็เรียกว่า Arrangement อะไรเนี่ย ไอ้ตัวที่4เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญ แต่ทีนี้ไอ้ตัวสำคัญตัวที่4เนี่ยมันผ่านไปแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้พวกเราฟัง ตอนนี้ที่เอเชียนเขาทำอันนี้เขาก็บอกไว้ว่าถ้าให้10ประเทศมีการเคลื่อนย้ายทางบริการอะไรต่ออะไรได้เนี่ยจะทำทั้งวัตถุประสงค์เอเชียนเนี่ย จะทำให้ไอ้ประเทศในเอเชียนนี่มีความมั่งคั่งและมั่นคงนะฮะไอ้ มั่งคั่งเขาคือเวลอ่ะมีเงินเยอะนะฮะ คล้ายๆตลาดหุ้นหรืออะไรไม่รู้นะ ตอนนี้ไอ้การเคลื่อนย้ายแรงงานเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วข้อ2เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญยังทำไม่เสร็จเขาก็แบ่งคนออกเป็น4ประเภทใหญ่ๆไอ้แค่แบ่งแค่4ประเภทแล้วย่อยๆในแต่ละประเภทนี้ก็ทะเลาะกันยังไม่จบเลยนะ อันที่1ถ้าเข้ามาในฐานะ business visitor ก็เข้ามาทำธุรกิจ เพราะปกติถ้าไอ้เปิด AEC เนี่ยมันเข้ามาชั่วคราวเท่านั้นนะไม่ได้เข้ามาถาวร เพราะฉะนั้นอันที่1ก็เป็น business visitor เขากำหนดคำจำกัดความแล้วก็บอกรายละเอียดอะไรต่ออะไรไว้ อันที่2ก็เข้ามาโดยวิธีว่าบริษัทในต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นบริษัทในสิงคโปร์เนี่ย ส่งคน ลูกจ้างของบริษัทนั้นเนี่ยเข้ามาทำงานให้บริษัทนั้นในประเทศไทย อันนี้เรียกว่า intra-corporate transfer นะฮะมันจะเข้ามาแบบนี้ได้ยังไงอันที่3ก็เป็นคนรับจ้างนะฮะอยู่ในสิงคโปร์หรืออยู่ในประเทศไทยจะไปทำงานในสิงคโปร์เงี้ยไอ้บริษัทรับจ้างในประเทศไทยที่จะไปทำงานให้สิงคโปร์มันก็เข้าข้อ3 contractual service supplier และอันที่4คือพวกเรา independent profession ไอ้คำที่4เนี่ยเราก็จะบีบบอกว่าไอ้ข้อ4เนี่ยใช้เฉพาะวิชาชีพจริงๆได้ไหมอย่างแพทย์ทันตแพทย์พยาบาลวิศวะสถาปัตย์บัญชี อะไรได้ไหมไอ้เกณฑ์ของเอเชียนที่ตกลงกันมาเนี่ย แม้แต่ บางประเภทคนใช้เนี่ยนะมันยังรวมเข้าอยู่ในเป็น independent profession เข้าไปเลย นะคือเขาจะทำให้ไอ้ทางประเทศอื่นๆเนี่ย เขาจะทำให้คนเข้ามาในประเทศไทยได้ง่าย มันก็เลยกำหนดไอ้ตรงเนี้ยก็ยังตกลงกันไม่เรียบร้อยนะฮะอันนี้ผมเล่าให้ท่านฟังก่อนว่าที่มันจะติดอยู่เรื่องไอ้การเข้าเมืองของพวกนั้นเองแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่สำคัญของเราก็อย่างเช่น กรม ไอ้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ดีกระทรวงแรงงานก็ดีซึ่งจะเป็นคนออกใบทำงานให้เรียกว่า work permit เนี่ย ให้เนี่ย จะทำกันยังไง นะอันนี้ก็เป็นเกณฑ์อีกอันหนึ่งที่ยังตกลงกันไม่ได้ไอ้ของเราเนี่ยจะเรียกว่า independent profession คืออยู่ในประเภทที่4แต่จะมีคนอื่นเข้ามาอยู่อีกด้วยท่านอย่าไปตกใจไอ้คนรับใช้อะไรต่ออะไรมันก็จะตีความเข้าไปอยู่ในไอ้ independent profession ด้วย ตอนนี้ก็ ไอ้รูปแบบบริการของอันนี้หลายๆท่านคงเคยได้ยินแล้วไอ้รูปแบบของบริการที่ทางเอเชียนตกลงอันที่หนึ่งก็เป็นรูปแบบบริการเข้าพรมแดนนะอันนี้ก็หมายความว่าคนแต่ละประเทศอยู่เฉยๆไม่ต้องไปเอาบริการนี้ข้ามไปอย่างเช่นไอ้ teleconference หรืออย่างบางเรื่องของทางแพทย์ก็อย่างเช่น ส่งฟิล์มเอ็กซเรย์ไปให้ถ่ายปากทางนู้นอ่านอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีปัญหาทางด้านแพทยสภาเองก็บอกว่าเรื่องคุณธรรมใครจะรับผิดชอบ หรืออย่างส่งแลบไปให้ตรวจทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่นี้อันนี้ก็เราเองก็ตกลงกับเขาไปแล้วว่าอันนี้เราไม่มีข้อจำกัดถ้าคุณจะทำอะไรข้ามพรมแดนกันโดยคนไม่ข้ามมาไอ้สิ่งที่ต้องการอยากจะรู้ข้ามมาเองก็เอาเหอะทำไปไม่ว่าอะไร อันที่สองก็คือเรื่องการใช้บริการวิชาชีพในต่างประเทศอย่างเช่น คนสิงคโปร์จะมารักษาในประเทศไทยนะสิงคโปร์เราก็บอกไม่เป็นไรเข้ามาได้เราจะไปรักษาทำหน้าทำตาให้มันสวยงามเหมือนกับคนอื่นที่เกาหลีก็ไปเหอะนะคือการบริการ วิชาชีพในต่างประเทศอันนี้ก็ไม่มีข้อจำกัดก็ไม่มีการห้าม มันจะมีอยู่สองรูปแบบฉะนั้นที่มีปัญหาก็คือการเปิดสถานพยาบาลหรือเปิดโรงพยาบาลหรือเปิดคลินิกเวชกรรมทันตกรรมในประเทศสมาชิกเอเชียน อันนี้ก็มีเกณฑ์นะฮะแล้วก็ตอนตกลงกันใหม่ๆเนี่ยผมพูดเลยไปเลยก็ได้เดี๋ยวเพื่อให้เสร็จเร็วเราก็เคยตกลงกันก่อนไว้ว่าไอ้ชาวต่างประเทศในเอเชียเนี่ยจะมาถือหุ้นหรือจะมาเป็นเจ้าของในกิจการที่เป็นบริษัทเนี่ยจะถือเกิน 49% ไม่ได้เพราะกฎหมายไทยเดี๋ยวนี้มันห้ามไม่ให้ถ้าจะถือเกิน 49% เนี่ยจะต้องเป็นบริษัทต่างชาติไปเลย ถ้าเป็นบริษัทต่างชาติก็ถูกจำกัดสิทธิ์ห้ามทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าในปี 2558 เนี่ย ข้อตกลงมันเกิดแล้ว บอกถ้าปี 2558 เนี่ยชาวต่างประเทศจะมาเปิดโรงพยาบาลในประเทศไทยเนี่ย ก็ให้ถือหุ้นได้ 70% ไอ้ 70% เนี่ยมันเปิดมาตั้งไอ้เรื่องมือถือเนี่ยมันเปิดมาตั้งแต่ 2549 50 แล้ว ไอ้มือถืออะไรอะไรเนี่ยมันเปิดมาแล้วเรื่องโทรคมนาคมเนี่ยเปิดให้ชาวต่างประเทศถือหุ้นได้ตั้ง 70% ไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วตอนนี้รูปแบบที่ 4 ก็คือผู้ประกอบวิชาชีพ นะอย่างน้อย7สาขาไอ้หน่วยกล้าตายเนี่ยที่ถูกบังคับนะไม่ได้ไปทำ MRA โดยสมัครใจนะถูกบังคับไอ้7สาขาเนี่ยมันมี7สาขาเร่งด่วน ที่8ไอ้ทั้ง10ประเทศเจรจากันว่าเอาเร่งด่วนรู้ไอ้นี่ก่อนซิว่าเนี่ยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเรียนท่านทราบ7สาขามีหน่วยกล้าตายอะไรบ้าง7วิชาชีพเนี่ย ผู้ประกอบวิชาชีพใน7สาขาเนี่ยในที่เป็นสมาชิกเอเชียเนี่ยไปประกอบวิชาชีพของตัวเองอย่างเช่นเวชกรรมก็มาประกอบวิชาชีพเวชกรรมในประเทศไทยได้ถ้าทันตกรรมก็มาประกอบวิชาชีพทันตกรรมในประเทศไทยได้โดยตัวผู้ประกอบวิชาชีพเคลื่อนย้ายเข้ามาเอง นะในการเคลื่อนย้ายผู้ประกอบวิชาชีพเข้ามาเองเนี่ยอันที่หนึ่งก็ติดปัญหาเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงาน นะฮะเราก็จะเข้ามาประกอบวิชาชีพก็ติดสภาวิชาชีพด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นิดหน่อย นะตอนนี้อย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วรูปแบบที่หนึ่งข้ามพรมแดนก็ไทยแลนด์ไม่ห่วงใยเลยบอกไม่มีข้อจำกัดคุณจะมาอย่างไงก็มาเถอะ ไอ้อันที่สองก็ไปรับบริการจากต่างในใช้บริการหรือไปรับบริการในต่างประเทศไม่จำกัดเหมือนกันนะไม่มีการกีดกันการเดินทางไปรับบริการของคนไทยในต่างประเทศ จะมีข้อจำกัดหรือจะเรียกกีดกันก็ได้นะฮะใน ไอ้รูปแบบที่สามกับรูปแบบที่สี่ ตอนนี้ก็รูปแบบที่สาม อันนี้เป็น ข้อกำหนดว่า ใครจะมาเปิดสถานพยาบาลในประเทศไทยเนี่ยนะฮะทั้งเวชกรรมทันตกรรมนะฮะ เราก็ ตกลงไปแล้วนะฮะเพราะว่าถูกบังคับให้ตกลงเลยนะฮะเราก็กำหนดไว้ว่าถ้าเป็นในโรงพยาบาลเนี่ยคุณจะมาเปิดเป็น outpatient clinic ในโรงพยาบาลได้เท่านั้น ถ้าทันตกรรมเนี่ยเราก็บอกว่าคุณต้องเปิดเป็น department หนึ่งของโรงพยาบาลเราจะไม่ให้มีเปิด เป็นเอกเทศนะฮะ ไม่ยอมให้เปิดเป็นคลินิกอิสระแบบ ที่เราทำอยู่ที่จริงอันนี้มันก็ไม่ถูกหลักเกณฑ์ นะฮะ มันปกติเราจะไม่เราบอกว่าคุณจะมาเปิดรักษาพยาบาลคุณก็ต้องเป็น department หนึ่งในโรงพยาบาลหรือว่าคุณจะมาเปิดคลินิกทันตกรรมคุณก็ต้องเป็น department หนึ่งของโรงพยาบาล คุณจะเป็น stand alone dental clinic ไม่ได้ที่จริงอันนี้ก็ผิดข้อตกลงที่ เอเชียนพูดกันแหละบอกว่า national treatment เนี่ยคุณทำกับคนประเทศของคุณยังไงคุณก็ต้องทำกับคนประเทศอื่นในเอเชียนเช่นเดียวกัน แต่ตอนแรกๆที่เราทำไปในขณะนี้เนี่ย ก็ได้รับการเอาใจจากทางนู้นมาเอาเขียนนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะแล้วก็ดำเนินการได้คนเดียวได้แห่งเดียว อันที่3ก็ต้อง ผู้ดำเนินการเนี่ยต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพอย่างเช่นจะมาเปิดทันตกรรมเนี่ยคนมาดำเนินการต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรมแล้วต้องได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรมในประเทศไทยด้วย นะครับ แล้วสัดส่วนการถือหุ้นเมื่อกี้เล่าไปแล้วก็คือในปีเดี๋ยวนี้เรากำหนดไว้ไม่เกิน49นะไอ้บริษัทนั่นถึงจะถือว่าสัญชาติไทยแต่ปี58เนี่ยที่ AEC บอกว่า58 58อะไรเนี่ยมันไป5 70ได้เลย แล้วอีกอันที่เราเขียนไปเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้ข้อสุดท้ายก็ต้องถูกแก้ไข เราบอกว่าต้องมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยเพราะนี้เราไปเอาเกณฑ์พระราชบัญญัติสถานพยาบาลมาใส่เลยว่าคุณจะเปิดสถานพยาบาลได้คุณต้องมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยหรือมี Resident in Thailand แต่พวกเข้ามาจะมาทำตามเกณฑ์ของ AEC เนี่ยมันไม่มี Resident in Thailand นะฮะมันเข้าประเทศได้ชั่วคราวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น เราเรียกว่าจุดแข็งของเราผมก็ไม่แน่ใจว่าระยะยาวเนี่ยจะถูกแก้ไขหรือเปล่า นะฮะ ตอนนี้ไอ้รูปแบบที่4คือรูปแบบของผู้ประกอบวิชาชีพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเมื่อกี้แบบที่3คือมาเปิดร้านเปิดคลินิกเปิดโรงพยาบาล ไอ้รูปแบบที่4นี่ผู้ประกอบวิชาชีพเข้ามาแล้ว เราก็กำหนดไปเลยว่าคุณต้องมีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมทันตกรรมการพยาบาลจากสภาวิชาชีพ ทั้ง3วิชาชีพนี่อย่างน้อยเนี่ยของประเทศไทย แต่นี้จะมาได้คุณก็ต้องมาสอบต้องเป็นสมาชิกสภาพยาบาลหรือสมาชิกแพทยสภาสมาชิกทันตแพทยสภา ถูกไหมฮะแล้วก็เมื่อได้เป็นสมาชิกแล้วก็ต้องสอบขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพอย่างทันตกรรมก็ต้องประกอบวิชาชีพทันตกรรมของเวชกรรมก็ต้องเป็นผู้สอบของเวชกรรม ของพยาบาลก็ต้องสอบจากพยาบาลแล้วก็เราก็กำหนดเกณฑ์เอาไว้ว่าคุณต้องทำตามกฎหมายของประเทศไทยทุกประการเราเรียกว่า domestic regulation กฎหมายในประเทศไทยจะไม่แก้ซึ่งจริงๆไอ้ข้อเนี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ฮะคุณสุรินทร์พิศสุวรรณพูดอยู่เรื่อยว่าคุณจะกำหนดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ว่าคุณต้องมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยมันมีไม่ได้อะเพราะไอ้พวกนั้นมันข้ามมาชั่วคราวเท่านั้น แล้วก็อันเนี้ยข้อ3ที่ผมพูดอะผู้ขออนุญาตจะต้องมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งไอ้เกณฑ์ข้อ3เนี่ยเป็นท่าทีของไทยแลนด์ว่าถ้าคุณจะเข้ามาคุณต้องเป็นอย่างนี้นะซึ่งเดี๋ยวนี้มันพูดอย่างนี้ นะฮะ ตอนนี้ในเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานที่เมื่อกี้ผมว่าเป็นปัญหาอยู่อีกก็คือถ้าเขาทำให้เคลื่อนย้ายแรงงาน โดยเฉพาะพวกวิชาชีพเนี่ยได้เสรีปั๊บเนี่ยมันก็เวลาทำวีซ่าเข้าประเทศไทยอ่ะมันก็เข้าได้ แล้วก็ได้รับ Work Permit จากกระทรวงแรงงานเดี๋ยวนี้ยังติดอยู่ข้อนี้ นะแล้วก็เขาก็บอกว่า ไอ้วิชาชีพหลักต่างๆวิชาชีพหลักก็คือ7วิชาชีพเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเนี่ย ก็ต้องทำ MRA ให้เสร็จเดี๋ยวนี้ MRA ทำเสร็จแล้วถูกบังคับให้ทำให้เสร็จแล้ว7วิชาชีพถูกบังคับให้ทำให้เสร็จแล้วเราไม่เคยไปเซ็นเลยนะฮะ รัฐบาลหรือโดยกระทรวงต่างประเทศไปเซ็นมาให้เสร็จแล้วบอกว่าเซ็นหมดแล้ว นะท่านอย่าไปโทษนายกสภาวิชาชีพอื่นเลยนะเหมือนกันแล้วก็ต้องมีการยอมใน MRA เนี่ยข้อที่1ก็คือยอมรับร่วมกันเรื่องคุณสมบัติของคนที่จะประกอบวิชาชีพ คือต้องได้ปริญญา วิชาชีพอะไรนะต้องมีผ่านการฝึกอบรมอะไรจบจากสถาบันไหนที่เรารับรอง นะไอ้ข้อไอ้นี้เราก็เขียนเกณฑ์ไปแล้วแต่เรายังไม่ได้ตกลง ตอนนี้ก็หมายความว่าถ้ามันเป็นไปตามที่ได้ผู้ประกอบวิชาชีพของเอเชียในประเทศหนึ่งอย่างเช่นของสิงคโปร์หรือ ฟิลิปปินส์เนี่ยก็สามารถมาจดทะเบียนประกอบวิชาชีพทันตกรรมหรืออะไรในประเทศไทยได้นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวนี้ได้ตกลงกันไว้แล้วมี7สาขาหน่วยกล้าตายนะฮะ อันที่หนึ่งก็คือนะฮะ ในบริการวิชาชีพที่สำคัญที่เร่งรัดให้เป็นสาขาวิชาชีพเร่งด่วนเนี่ย เดิมมันไม่ใช่เร่งรัดฮะอยู่ได้อีกนานเมื่อไหร่ทำ MRA เสร็จค่อยว่ากันไอ้คราวนี้มันเร่งรัดจะทำให้เสร็จใน58ก็มี7อันที่หนึ่งก็มีเขาก็เรียกทางเวชกรรมก็เรียกแพทย์ อันที่สองก็ทันตแพทย์อันที่สามพยาบาลพยาบาลเนี่ยทำ MRA เสร็จก่อน สาขาอื่นทั้ง7สาขาเลยถ้าสมัยนั้นผมไม่แน่ใจนะฮะพอดี ท่านนายกสภาพยาบาลท่านนั้นท่านเดี๋ยวนี้ท่านเป็นวุฒิสมาชิกนะฮะท่านก็มีนโยบายที่อาจจะ export พยาบาลออกไปประกอบวิชาชีพต่างประเทศก็ได้นะไม่รู้เดี๋ยวนี้ท่านนายกคนใหม่ท่านไม่มีนโยบายแล้ว นะ อันที่ พยาบาลก็ทำ MRA เสร็จก่อนนะฮะแพทย์กับทันตแพทย์แพทย์กับทันตแพทย์ทำเสร็จพร้อมกันเพราะเราดึงกันจนสุดท้ายนะฮะ แล้วก็วิศวะ สถาปนิกแล้วก็บัญชีและอันสุดท้ายคือช่างสำรวจจริงๆแล้ววิชาช่างสำรวจเนี่ยของวิศวะของประเทศไทยเนี่ยมันจะรวมอยู่ในวิศวะ แต่จริงๆเนี่ยในกฎหมายวิศวะ ของวิศวะเนี่ยมันไม่ได้เขียนเรื่องช่างสำรวจแต่มาเลเซียเนี่ยมันมีช่างสำรวจ แต่นี้ว่าถ้าเราไม่มีกฎหมายควบคุมแล้วเราไปรับรองไอ้ช่างสำรวจอันเนี้ย ไอ้มาเลเซียมันเข้ามาประกอบวิชาชีพในประเทศไทยได้สบายเลยเพราะว่าเราไม่มีกฎหมายควบคุม วิศวกรสภาวิศวกรรมก็เลยบอกว่าไอ้ช่างสำรวจนี่เป็นส่วนหนึ่งของวิศวกรรมโยธา ก็อยู่ในการควบคุมของวิศวะด้วย นะครับ ตอนนี้ในการของ AEC Asian Economic Community เนี่ยเขาจะมีพิมพ์เขียวหรือ Blueprint อะไรของเขาเนี่ยนะ ว่าอันนี้ก็เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าเปิดเสรีการค้าบริการเนี่ยคือหมายว่าให้นักธุรกิจไปลงทุนในประเทศอื่นได้ 70% เมื่อกี้พูดไปแล้วนะอันนี้ไม่สำคัญกับเรา แต่นี้สำคัญกันกับเราที่ว่าสภาวิชาชีพทางการแพทย์หรือการสาธารณสุขเนี่ย3แห่งเนี่ยได้จัดทำข้อยอมรับร่วมกันที่เราเรียกว่า MRA คือ Mutual Recognition Arrangement หรือ Agreement เนี่ยไปเสร็จแล้ว นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็ติดอยู่อันรายละเอียดของ MRA นี่ยังติดอยู่เยอะแล้วขณะเดียวกันการเคลื่อนย้ายแรงงานเนี่ยของผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบของสภาวิชาชีพเป็นเรื่องของกระทรวงแรงงาน ซึ่ง อาจจะ ทำให้ง่ายก็ได้หรือยากก็ได้แต่ผมเชื่อว่าเขาจะทำให้ง่ายเพราะรัฐบาลสั่งปั๊บไอ้กระทรวงแรงงานก็ทำได้แต่สภาจะไอ้ทางรัฐบาลจะมาสั่งสภาวิชาชีพนี่ ยากหน่อย นะเพราะไม่เคยช่วยเหลืออะไรเราเลยเราจะมาสั่งเราก็ไม่ยอมนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าสาขาทางสาธารณสุขที่ไปลงนาม MRA ซึ่งถูกบังคับทางเพื่อนผมที่อยู่ในแพทยสภาก็บอกว่าเราไม่เคยไปลงนามเลยนะอาจารย์สมศักดิ์ก็บอกไม่เคยไปลงนามเลยรัฐบาลลงให้เสร็จแล้วก็บอกเรียบร้อยแล้ว นะฮะก็แพทย์กับทันตแพทย์ก็25 สิงหา52พยาบาลก็เสร็จก่อน เมื่อ8 สิงหา นะครับ แล้วก็ของสภาวิศวะของสถาปัตย์สำรวจการบัญชีก็เช่นเดียวกันสภาบัญชีเองก็ไม่พร้อมที่จะลง นะฮะ แม้ถึงจะไม่มี MRA อะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้ผู้สอบบัญชีชาวต่างประเทศไอ้ Big Four ของ ต่างประเทศมันก็ยังมาประกอบวิชาชีพสอบบัญชีในประเทศไทย แล้วมีกรรมการสภาบัญชีเนี่ยเคยเล่าให้ฟังในที่ประชุมนะฮะ บอกไอ้นักบัญชีไทยจะไปสอบบัญชีในสิงคโปร์คุณไปขายลอดช่องสิงคโปร์ยังพูดภาษาอังกฤษยังพูดไม่ได้คุณไปแม้แต่จะไปขายลอดช่องสิงคโปร์ไม่ใช่สอบบัญชีนะคุณยังขายไม่ได้เลย นะฮะแต่ว่าไอ้ชาวไทยสิงคโปร์มันเข้ามาประกอบวิชาชีพในประเทศไทยได้ ตอนนี้ MA ในทันตกรรมกับเวชกรรมกับพยาบาลคล้ายๆกันต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันไหมเลยไม่กล้าเอาเขียนรวมทั้งหมดมันจะเหมือนกันอย่างนี้นะหนึ่งคนที่จะเข้ามาประกอบวิชาชีพ เวชกรรมในประเทศไทยพยาบาลในประเทศไทยทันตกรรมในประเทศไทยได้เนี่ยหนึ่งต้องได้รับปริญญา แพทยศาสตร์บัณฑิตพยาบาลศาสตร์อะไรเนี่ยทันตแพทยศาสตร์เนี่ยจากสถาบันการศึกษาที่สภาวิชาชีพของประเทศไทยรับรอง แพทยสภาต้องรับรองไอ้ปริญญาอันนั้น สภาพยาบาลต้องรับรองปริญญาอันนั้นทันตแพทยสภาต้องรับรอง ปริญญานั้นของทันตแพทยสภาในขณะนี้เนี่ยเรารับรองแต่คนที่ มหาวิทยาลัยปริญญาของ ปริญญาทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตของคนที่จบจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทย9แห่งเท่านั้น ต่างประเทศยังไม่ได้รับรองนะ เพราะว่าไม่รู้จะรับรองยังไงฮะ อันที่สองก็คนเหล่านั้นเนี่ยต้องมีประสบการณ์ประกอบวิชาชีพทันตกรรมในประเทศของตัวเองมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า5ปีคือประเทศตัวเองหรือประเทศจะเข้ามาประเทศเราเนี่ยยังเข้าไม่ได้ต้อง5ปีมี experience 5ปีถึงจะเข้ามาได้ของ สภาวิชาชีพอื่นก็เหมือนกัน และอันที่สามที่เราพูดอยู่เรื่อยเนี่ยนะฮะ เราต้องทำตาม domestic regulation คือทำตามกฎหมายข้อบังคับระเบียบกฎเกณฑ์ของประเทศไทย อันเนี้ยถ้าเป็นกฎเกณฑ์ของประเทศไทยถ้ารัฐบาลแก้ได้อย่างเช่นสถานพยาบาลไอ้พระราชบัญญัติสถานพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข แก้ได้ เขาก็อาจจะแก้ก็ได้เรื่องไอ้ต้องมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยก็แก้กันได้แต่สภาวิชาชีพทางรัฐบาลมาบังคับเราไม่ได้ นะฮะ ตอนนี้ อันที่สองก็ได้ปริญญาแล้วนะฮะ อันที่หนึ่งต้องได้ปริญญาใช่ไหมฮะและปริญญานั้นน่ะเราต้องรับรองแล้วข้อ2ข้อ3ไปแล้วตอนนี้ข้อ4ก็ต้องมาเป็นสมาชิกทันตแพทยสภาถ้าเรารับรอง วุฒิของเขา นะฮะรับรองสถาบันการศึกษาของเขาแล้วเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์มาประกอบมาเป็นสมาชิกของสภาวิชาชีพได้ แล้วก็เมื่อเป็นสมาชิกสภาวิชาชีพได้ก็มีสิทธิ์มาสอบขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพได้แล้วเราก็เขียนเอาไว้โก้โก้เท่านั้นเอง ซึ่งอาจจะถูกแก้ไขก็ได้เพราะคุณสุรินทร์พิศสุวรรณก็บอกไอ้สอบเป็นภาษาไทยนี่วันหลังก็ถูกแก้ นะอันที่ต้องสอบเป็นภาษาไทยเดี๋ยวนี้ก็มีคนมาสอบแล้วนะชาวเยอรมันมาสอบเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรมแล้วก็เขียนสอบภาษาไทยได้คนไทยที่จบจากฟิลิปปินส์มาสอบยังสอบไม่ได้เลยนะ ไอ้พวกนั้นเขาไอ้เรื่องภาษาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเรียนได้ที่คณะครุศาสตร์จุฬาก็สอนภาษาไทยพวกชาวต่างประเทศก็มาเรียนของเวชกรรมก็เข้าใจว่าคงจะสอบได้ ถ้าเขาเรียนภาษาไทยภาษาไทยมันง่ายกว่าอย่างอื่น อันที่สองก็ต้องมีสอบกฎหมายในการประกอบวิชาชีพซึ่งเราคิดว่าอันนี้จะเป็น barrier อันหนึ่งแต่ปรากฏว่าชาวเยอรมันที่มาสอบขึ้นทะเบียนได้สอบไอ้ข้อสอบ กฎหมายในการประกอบวิชาชีพทันตกรรมเนี่ย ดีกว่าคนไทยที่ไปเรียนจบจากฟิลิปปินส์นี่ฮะ ถึงแม้จะเขียนเป็นตัวถั่วงอกหรือไง โยไปเยมาก็กรรมการอ่านรู้เรื่อง นะฮะ แล้วอันสุดท้ายก็ต้อง รักษาจรรยาบรรณอันนี้ไม่เป็นไรเพราะเขาสอบได้เขาก็ต้องรักษาจรรยาบรรณ ตอนนี้ก็เรียนให้พวกเราทราบว่า MRA เซ็นไปแล้วรัฐบาลเซ็นไปแล้วเมื่อปี 52 เนี่ยหลังจาก MRA เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเดิมเนี่ย MRA ของวิศวะเนี่ยเกิดก่อนเพื่อนเลยนะฮะ วิศวะเกิดก่อนหลังจาก MRA เซ็นเสร็จก็เงียบหายไปเลยเงียบจริงๆฮะไอ้พวกต่างเอเชียมันก็บ่นกันว่าไอ้เซ็นไปแล้วไม่เห็นได้ทำอะไรต่อไปเลยเพราะ MRA เนี่ยเป็นเกณฑ์เท่านั้นเองแต่ว่าการปฏิบัติตาม MRA เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำต่อไป นะฮะ ก็มีการประชุมกันหลายหน นะของทันตแพทย์ก่อนแล้วกันนะของแพทย์ก็คล้ายๆกับเราแต่อาจจะดีกว่าเราคือไปประชุมกันที่ลาวก็มีที่เวียดนามก็มีที่มาเลเซียก็มีสิงคโปร์ก็มีเนี่ยของทันตกรรมเนี่ยไอ้ประเทศ10ประเทศเนี่ยมันมาไม่ถึง5ประเทศสักที เพราะฉะนั้นบันทึกประชุมก็ไม่เป็นองค์ประชุม นะ คือแต่ละประเทศเนี่ยบทบาทของเขาท่าทีของเขาเนี่ยผมไม่ได้มาเล่าให้เราฟังเนี่ยมันเขียนเกณฑ์ที่ยากมากเลยฮะของเราเนี่ยถ้าคุณสอบได้ปั๊บคุณทำที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย ของเขาบอกไว้เลยว่าคุณต้องไปทำใน เมืองสวาวาสีอะไรที่อินโดนีเซียนะฮะ ผมบอกผมไม่เคยได้ยินไอ้เมืองนี้แล้วก็ไปท้องถิ่นที่กันดารมากหรือว่าคุณจะไปประกอบวิชาชีพทันตกรรมต้องมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาศัลยกรรมช่องปาก1คนต้องสาขาทันตกรรมสำหรับเด็ก1คนสาขาทันตกรรมอะไรอะไรมันเขียนอย่างเงี้ยบ้านเรายังไม่มีอย่างนี้เลยฮะในเมืองไทยยังหากินได้ง่ายกว่าที่เขาจะ ทำอีกแสดงว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีการกีดกันอยู่แล้ว รัฐบาลแต่ละประเทศนี่ ไม่รู้เรื่อง แล้วเราก็ว่าไปมันก็เลยตอนหลังเนี่ยบทบาทของสภาวิชาชีพบางประเทศก็ดีขึ้นเยอะเดิมเนี่ยกำหนดไปเลยว่าคุณต้องไปประกอบวิชาชีพที่นู่นที่นี่ที่นี่เราก็ไปเล่าให้กรมแรงงานฟัง แต่ของเราเนี่ยเข้ามาปั๊บเนี่ยมันสอบได้มาอยู่ในกรุงเทพก็ได้เราไม่เคยไปบอกว่าเราไม่มีกฎหมายที่ว่าคุณต้องไปทำที่อาจารย์ว่าที่อมก๋อยหรือที่อะไรไม่มี มันอยู่ที่ไหนก็ได้หลังมาเลเซียเนี่ยบอกนู่นคุณต้องไปทำที่บอร์เนียวนะฮะที่ซาราวักอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อยู่ในเพนินซูล่าของมาเลเซียนะไปอยู่อีกเกาะนึงเลยอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้ยังเป็นเรื่องที่สภาวิชาชีพจะต้องตกลงร่วมกัน นะฮะ ไอ้ผลกระทบผมอยากจะเรียนให้พวกเราทราบอย่างที่อาจารย์สมบัติเขียนว่ามีผลกระทบเนี่ยอันที่หนึ่งผมเรียนให้ท่านทราบถึงเรื่องผลกระทบของสภาวิชาชีพก่อนนะมันกระทบแรงจริงๆฮะ แล้วพวกเราเองเราก็บอกไปเรื่อยสมาชิกสภา ทันตแพทย์ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ทำมาหากินสบายดีอยู่แล้วผมไม่อยากไปประกอบวิชาชีพในสิงคโปร์มาเลเซียอะไรหรอก นะฮะมันไปมันก็มีปัญหาจริงๆนะฮะแต่ว่ามันอันที่หนึ่งเราก็ ต้องกำหนดคุณสมบัติที่เราจะยอมรับได้ นะว่าไอ้เป็นโรงเรียนไหนเนี่ยนะฮะสถาบันการศึกษาไหนนะของแพทย์ทันตแพทย์พยาบาลในประเทศเอเชียเนี่ยที่สภาวิชาชีพแต่ละสภาจะรับรองเดี๋ยวนี้เรายังไม่ได้รับรองเลย นะแล้วก็คุณสมบัติยังไงจบปริญญา ของเขามานะแล้วเขาต้องมาสอบขึ้นทะเบียนกับเรา แล้วก็จากการเคลื่อนย้ายแรงงานเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่เลยว่าถ้ารัฐบาลไทยเปิดให้เข้ามาได้ง่ายนะฮะ อันเนี้ยมันก็ ระยะสุดท้ายเป้าหมายปลายทางของเอเชียนเนี่ยคือว่ามีใบอนุญาตของเอเชียนประเทศเดียวก็เข้าไปประกอบวิชาชีพใน10ประเทศนี้ได้อันนี้เป็น ultimate goal ของเขา จะทำแบบยุโรปนะฮะ คือ ไอ้ ในของยุโรปเนี่ยไปได้หมด ไอ้ระยะยาวของเขาก็จะทำอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวที่เขาจะต้องทำ เราก็เป็นห่วงในเรื่องไอ้นี้ก็เป็นเรื่อง ผลกระทบของสภาวิชาชีพ